เป็นความ rare และความ limited ที่ดูดีที่สุด CLS สามร้อย ดี Edition วัน แค่สีด้านจากโรงงานแบบ Designo แบบนี้ก็น่าครอบครองเป็นที่สุดแล้ว ทั้งนาฬิกากลาง IWC สุดเลอค่ามูลค่า หก หลัก และภายใน Diamond Cut สุด limited สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักมาก ๆ ทุกๆคนเลยนะคะ พบกับหนิงเหน่งธีดาหวังดำรงเวช ซี อี โอ ของ Benz Motor Mall และถ้าเราไม่รักกันจริงนะ เราก็คงไม่ไปพลิกแผ่นดินหารถสุด rare นะคะ อย่าง CLS สามร้อย ดี Edition วัน ที่จอดอยู่ข้างๆ ในคันนี้มาให้ทุกคนอย่างแน่นอนนะคะ หลายคนที่เคยดูช่องของเหน่งจะเห็นว่าเราเนี่ยนะ ชอบนักแหละไปหาเฟ้นนะคะที่ rare ที่ limited มาให้แฟนเพจที่รักทุกคน คันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ กับความเป็น rare ในเวอร์ชั่นของ Edition วัน ค่ะ rare ตั้งแต่ตัวสีนะคะ ทุกคนจะเห็น เฮ้ยทำไมมันดู matte matte ทำไมมันดูด้านด้านๆเพราะคันนี้นะคะเป็นสี Designo Designo คืออะไร Designo ก็คือลายการผลิตที่เป็นการ custom made เป็นแบบ Limited Edition แบบพิเศษของ Mercedes-Benz นั่นเอง มาในสี Designo Selenite Grey เป็นสีเทาด้านที่คือหล่อดูแพงมาก แล้วแบบไม่ล้างก็ไม่มีใครรู้ด้วยนะทุกคน นอกจากนั้น Edition วันเนี่ยยังมีความโดดเด่นหลายจุดเลยทีเดียว ทั้งตัวนาฬิกากลาง IWC ที่มีมูลค่าถึง หก หลัก โอ้ว้าว แล้วข้างในคือสวยว้าวมาก เดี๋ยวเราไปดูรีวิวพร้อมๆกันเลยนะคะ CLS สามร้อย ดี Edition วันคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในคันที่ไมล์น้อยที่สุดที่เราได้ขายมาในปีนี้เลยทีเดียว เพราะเขาวิ่งมาแต่ถนนมาแค่ สามหมื่น กิโลเท่านั้นทุกคน เพราะฉะนั้นนอกจากน้องจะดูสวยเลอค่าด้วยสี matte แล้วเนี่ย น้องก็ยังเลอค่าด้วยความใหม่ของตัวน้องเองด้วยนะคะ หน้ากระจัง diamond grille แวววาวกระจายโลโก้ Mercedes-Benz ดาวสามแฉกที่ทึบ พร้อมกับฟังก์ชัน Active Distance Distronic ชุดแต่ง AMG Sport Package คือหล่อมากดูดุดันมากเวอร์ กับล้อแม็กลาย Multi Spoke สีดำ AMG นะคะ สะท้อนออกมาจากภายในเลยก็คือจานเบรกขนาดใหญ่แล้วก็คาลิเปอร์เบรก Mercedes-Benz นั่นเองค่ะถอยออกมานะคะ ผ่าน Badge Edition วันสุดเท่ที่ประดับอยู่ด้านข้างตัวรถ จะเห็น silhouette สุดเท่ของ CLS ที่เรียกได้ว่าใครที่มีความรักในความสปอร์ต ชอบในเส้นสายความโค้งมนของน้องจะต้องตกหลุมรักแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นสายนะคะ roof line ที่โค้งยาวเลยทุกคนตั้งแต่ฝากระโปรงหน้า ไล่มาถึงเสา A หลังคาไปจนถึงเสา C คือเรียกได้ว่าไม่มีรอยต่อว่าเสา A สิ้นสุดตรงไหน เสา C เริ่มต้นตรงไหน คือไม่มียาวอย่างเดียวไปเลยนะคะ และบั้นท้ายสุดแสนเซ็กซี่ มีใครเห็นด้วยกับเน้งไหมว่า พอสีเขาเป็น matte อ่ะเขายิ่งขับเน้นให้สันขอบคมต่างๆอ่ะมันดูลงตัวมากขึ้นเลยทีเดียวนะคะทุกคน เปิดฝาท้ายเรียบร้อย พื้นที่ใส่ของเยอะอลังการ แล้วด้วยความเป็น coupe ของ CLS ค่ะ แฝงไปด้วยฟังก์ชันที่แบบ โอ้โห SUV อย่างอาย ปลดสลักพับเบาะแล้วใส่ของยาวๆเข้าไปด้านในได้เลย ด้านหลังปิดฝาท้ายไฟฟ้าง่ายๆ สวยๆ หรือว่าจะระบบเตะ Hand Free Tailgate ก็ยังได้ ประดับด้วยชุดแต่ง AMG Body Styling สุดหล่อ มีใครเห็นด้วยกับแนงอีกไหมว่าพอสี matte แล้วเนี่ย มันทำให้โครเมียมอยู่บนตัวรถอะมันยิ่งดูวาววิ้งเด่นออกมา กว่าสีที่เป็น gloss อีกนะคะ เพราะฉะนั้นแค่มองดูขับผ่านมาก็ limited แล้วไม่อยากเชื่อเลยว่าเป็นรถใน range ราคา สาม ล้านต้นๆ คันนี้ตอนแรกจะตั้ง สามสองเก้า แต่ปาส่วนลดเป็นของขวัญปีใหม่ให้ไปเลยเต็มๆ เพียงสามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเท่านั้นกับเลขไมล์สามหมื่นกิโล ขับไปเนี่ยนะ มูลค่าหน้าตาเหมือนรถ แปด หลักมากๆเลยนะคะทุกคน เข้าออกรถง่ายๆด้วย Keyless Go แล้วเข้าไปชมไฮไลท์ของจริงของ Edition วันพร้อมๆกันเลยนะคะ โอ้โห อยากจะให้ดูตัวเบาะก่อนเลยนะคะ จะบอกก่อนเลยว่าปกติแล้วเนี่ยหนัง เอ เอ็ม จี Premium Nappa จะอยู่ที่พวงมาลัยเท่านั้นค่ะ แต่คืออันนี้คือนิสัยรวยค่ะทุกคน นิสัยรวยยังไง นิสัยรวยคือเอาหนัง Nappa มาทำเบาะทั้งตัวค่ะ โอ้แม่เจ้า นอกจากนั้นยังเป็นลายพิเศษ Diamond Cut แล้วเขาตัดด้วยด้ายสีที่เราไม่เคยเห็นในรถรุ่นอื่นเลย ก็คือสี copper นั่นเอง ดำตัดทองแดง โอ้โห สวยดูแพงดูมีรสนิยมมากเวอร์ แล้ว choice of material อื่นๆเนี่ยก็คือสวยล้ำมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Open Pore Black Ash Wood ที่อยู่ตั้งแต่คอนโซลหน้าคอนโซลกลางนะคะ แล้วป้าย Edition วันเนี่ยคือดูเด่นเป็นสง่ามากๆ และเหนือป้าย Edition วันก็คือนาฬิกา ไอ ดับเบิลยู ซี ซึ่งทุกคนบอกเลยว่าไม่มีต่ำกว่า หก หลัก แต่มาประดับอยู่บนรถเราแล้ว เพราะฉะนั้นถามว่าขอซื้อแต่นาฬิกาได้ไหม ไม่ได้ต้องซื้อพร้อมตัวรถแถมนาฬิกานั่นเองนะคะ ภายในของเขาค่ะอย่างที่บอกว่าน้องวิ่ง สามหมื่นนะนะ เพราะฉะนั้นน้องก็จะกริบมากกดปุ่ม Start Engine ก็จะเห็นจอ สิบสองจุดสาม นิ้วอยู่ตรงกลาง สิบสองจุดสาม นิ้วอยู่ตรง ตรงกลางของคอนโซลแล้วก็บริเวณด้านหน้าของคนขับนะคะ ก็จะเป็น digital cockpit ทั้งหมดที่ควบคุมด้วยตัวปุ่ม ที่เป็น touchpad นะคะ อย่างหล่อทุกคน นะคะ จะเห็นว่าเป็น แอล ซี ดี ทั้งหมดเลยที่ยังทำเลียนแบบตัวเข็มอยู่ให้ความรู้สึกถึงความเป็นอนาล็อกอยู่นั่นเองนะคะ ฟังก์ชันต่างๆ ทั้งการรักษาระยะห่างจากคันหน้านะคะ ก็มีเพราะว่าตัวโลโก้เมื่อกี้เราเห็นเขาแล้วเขาแล้วนะว่าเป็นโลโก้แบบทึบนะคะ ทางด้านขวานี่ก็จะเป็นจอนะคะ ที่แบบมีความน่ารักแอบอยู่ในวงกลมนะคะ มีทั้งตัวแรง G มีทั้งรอบเครื่อง ก็สามารถที่ใช้ touchpad ได้ รวมถึงใครที่แบบอยากเปลี่ยนธีมอารมณ์เหมือนเราเปลี่ยนธีมในไลน์มือถือนะคะ อยากได้แบบ progressive ดูอวกาศก็จัดไปนะคะทุกคน หรือว่าตัว จอ สอง จอนี้ยังไม่พอ มีอีกจอหนึ่งค่ะ Head Up Display ฉายเข้าไปในอากาศเลยนะคะ ก็จะบอกถึงข้อมูลที่เราใช้บ่อยโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องก้มหน้าลงมาด้านล่างนั่นเองค่ะ ในส่วนของออปชันอื่นๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าเต็มรูปแบบเท่ากันเหมือนกับ CLS สามร้อยd AMG ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวจอ Navigator เวอร์ชันใหม่ที่เป็น สาม มิติเรียบร้อยแล้ว Apple CarPlay Android Auto นะคะ Bluetooth การตั้งค่าตัวรถกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ใดๆก็คือจัดเต็มมากๆนะคะ ใครถนัดใช้ Touchpad หรือว่าใช้ตัว Command Controller ก็สามารถเลือกได้นั่นเอง ด้านบนของเรายังหรูหรามากๆ ด้วยตัวนี้เลยนะคะ Sunroof อ่าเดี๋ยวตาร์ทรถแป๊บหนึ่งนะคะ เอาตาร์ทแล้วนี่เมื่อกี้ อ่าแล้วก็เปิดหลังคาดูกันนิดนึง ให้feeling สวยงาม โอ้โห ยิ่งมีแสงแดดที่ตกกระทบกับวัสดุสุดหรูภายในนะคะ ทุกคนแบบมันยิ่งสวยละลายเข้าไปอีก คอนโซลด้านบนเนี่ยเป็นหนังทั้งหมด แล้วคุณเห็นไหมคะว่าเขา stitching ด้วยสี copper โอ้ย มันไม่ใช่รถ สาม ล้านกว่าแล้ว อย่างนี้มันเป็นรถที่แบบทั้ง quality ของ material นะคะ feeling ความ rare ต่างๆ มันให้ความรู้สึกเหมือนรถแปดหลักมาก ๆ นะคะ อยากจะบอกเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีตัวที่วางแก้วนะคะ ช่องใส่ของเปิด Butterfly นะสะดวกสบายพร้อมเครื่องเสียง Burmester สุดเพราะพริ้งอีกด้วยนะคะ ด้านหน้านั่งสบายนะคะ CLS เนี่ยจริงๆ ทุกคนที่ซื้อไปส่วนใหญ่จะเน้นขับเองนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็สามารถที่ใช้เป็นรถแนวแบบครอบครัวรถผู้บริหารได้ด้วย เปิดออกมามีแบบกระจกเปลือยเท่ๆนะคะ ด้านหลังก็จะมีโอ้ legroom ใหญ่มากเลยนะ เนี่ยเมื่อเทียบกับรถ coupe นะคะเพราะว่า CLS เนี่ยเขาจะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ ถ้าเทียบความยาวเนี่ยเขายาวกว่า E-Class ซะอีก เพราะฉะนั้นถามว่า legroom ไม่หวงเลยทุกคน legroom อลังการ แล้วดูเบาะหลังสี diamond cut ตัดด้วยด้ายสี copper ซึ่งบอกเลยไม่เคยเห็น Mercedes-Benz ตัดด้วยสี copper ทุกคนอย่างมากที่เคยเห็นนะคะ บ่อยที่สุดก็คือแดง หรือรองลงมาพวก Edition E แนวรักโลกต่างๆ ก็จะเป็นไม่ฟ้าก็เขียวอะแต่ copper บอกเลยว่าไม่เคยเห็นนะคะ rare ขั้นสุดแล้วเมื่อกี้เราพับเบาะไปแล้วเนาะปลดจากข้างหลังไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะพับแบบง่ายๆจากในตัวรถ เพราะฉะนั้นวันไหนไปสนามบินถามว่าต้องเอา SUV หรือว่าเอาผ่าตามไปอีกคันไหมตอบว่าไม่ต้อง สามารถที่จะพับเบาะแล้วแบบเอา luggage ใบใหญ่นะคะ Rimowa Trunk เนี่ยสามารถที่จะยัดผ่านช่องนี้ได้เลย สะดวกสุดๆนะคะ เรียกได้ว่าลงตัวทุกประการ แล้วหลายคนถามว่า เฮ้ย สวยเท่ขนาดนี้ เครื่องยนต์เป็นยังไง บอกเลยว่า diesel ล้วนๆ happy มาก สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า ใช้แรงๆ แรงบิดเยอะๆ แบบจุกๆ ประหยัดน้ำมันแถม ไม่ต้องกังวลเรื่องของการซ่อมบำรุงอีกด้วยเพราะเป็นเครื่องยนต์ diesel นะคะ ย้ำกันอีกทีราคานี้ดีสุดๆ ลดจาก สามสองเก้า เหลือ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นค่ะ โทรหาเราได้เลยที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง ค่ะ หรือ add Line Official ผ่านลิงก์ที่ใส่ไว้ให้ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของรถคันใหม่คันนี้นะคะล่วงหน้าด้วยนะที่ได้เป็นเจ้าของแบบของสุด rare ของสวยๆ ของสวยหรูดูแพงในงบประมาณที่ดีคุ้มค่าแบบนี้ค่ะ เราพบกันใหม่ในไลฟ์หน้า สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ